ครับผม กัลยาณมิตรพี่ๆเพื่อนๆนะครับ พอดีสองวันที่แล้วนะผมเห็น คนหนึ่งเขาพูดว่าเหนือโลกเขาบอกเหนือโลก เหนือโลกอะไรวะเหนือโลก ก็เลยฟังเขา ก็ปรากฏว่ามันไม่ใช่ปัญญาเหนือโลกเหนือสมมุติเหนือความรู้สึกนึกคิดสิเออ มันก็อัตตาเหนือโลกอีก เออ จำคำคนอื่นไปพูด อืม จำคำคนอื่นไปประมวล มาแอบฟังคำคนอื่น <coughs> ก็เอา <coughs> อืม ก็เอาตรงนั้นยึดไว้ อืม ประมวลได้ก็ยึดไว้ตรงนั้นอีก แล้วจะเอาอะไรมาจบ เหนือโลกก็เหนือความคิดเนี่ยบอก แล้วทำยังไงจะให้หยุดคิดเอา อะไรวะเหนือความคิดแล้วยังจะให้ทำหยุดคิดอีก เออ เตะตัดขาตัวเองต้องอานาปานสติอ้าว ต้องให้ฝึกกรรมฐานอานาปานสติอ๋อเราบอกเหนือโลกเหนือโลกยังมีให้ไปฝึกอีกเหรอ เหนือโลกมันไม่มีรูปแบบการฝึกแล้วเหนือโลกอ่ะ เออ เอออยู่เหนือสมมุติอยู่เหนือความรู้สึกนึกคิดนี่คือปัญญา จะบอกบอกเขาไปฝึกนั่นฝึกนี่มัน ไม่ใช่แล้ว ไม่มีการฝึก เออ นี่แหละมันหลง กิเลสตัวเองอ่ะ เหนือโลกเขาไปหมดอ่ะเหนือชาวบ้านชาวเมืองเขาไปหมดนะครับ อืม เก่งอยู่คนเดียวอ่ะเออ เออ เป็นซะอย่างนั้น แต่จำเขามาพูด เออ เห็นไม่ได้สภาวะมาใหม่มาทีก็ เกิดหลงเข้าไปอีกหลงอีก เออ <laughs> สอนไม่เหมือนเดิมสักที นะครับ ผมก็ ขำแล้วกันอ่ะ ไม่สงสารหรอกขำ บ้าบอคอแตก ปัญญานะครับมันต้องเหนือ มันต้องอยู่เหนือความรู้สึกนึกคิดเออไม่ใช่แบบนั้น ต้องเห็นทั้งหมดอ่ะ เห็นแจ้งทั้งหมดนะครับ ถึงจะจบ ไม่มีทางจบหรอกแบบนั้นอ่ะ ก็ติดวังวนใน สังโยชน์ห้าตัวหลังเหมือนเดิมแหละ นะ อวิชชานั่นแหละ บดบังอยู่อ่ะ มีอวิชชา ก็มีรูปราคะไง อืม มีรูปราคะก็มีอรูปราคะ มีอรูปราคะก็มีมานะ มีมานะก็มีอุทธัจจะ เออ มีอุปทะก็เพราะอวิชชา นั่นแหละครับ พวกคุณก้าวผ่านตรงนี้ไม่ได้หรอก นะ ยังปิดกั้นตัวเองอยู่เออ อยู่ไปแบบนั้นแหละเออพาลูกศิษย์หลงอยู่นั่นแหละ เออให้ฝึกเขาฝึกกรรมฐานอยู่นั่นแหละ บ้าบอคอแตกเออ เหนือโลกแล้วยังมีให้ไปฝึกอีก ฝึกยังไง เออ ถ้าเหนือโลกเขาจบแล้วนะมันเห็นสว่างแล้วปิดช่องแล้วตอนนี้ปิดช่องเงียบไปแล้ว อืม ไม่กล้าออกมาหรอก อืม ยังกล้าออกเสนอหน้าออกมาเนี่ยเออ ตัวเองสอนมาไม่เหมือนเดิมสักทีก็ไม่อายเขาด้วยเออก็ตัวไม่อายนั่นแหละครับนั่นแหละตัวมัน ตัวตนตัวกิเลสนั่นแหละ มันจะจบได้มาไงล่ะแบบนี้เออ ยังบอกอานาปานสติเออสอนให้เขาหยุดคิดอีก หยุดคิดบ้าบอเลย เออผมยังคิดอยู่เลยแต่ละวัน อืม ถ้าไม่คิดแล้วมันจะดำเนินชีวิตไปยังไงล่ะมนุษย์ มนุษย์มนา เออ มันจะเป็นมนุษย์มาได้ไงถ้าไม่คิด ความคิดมันต้องมีคนเรา อืม ไม่มีความคิดมันจะเกิดปัญญาได้ไงล่ะครับ เออ ก็ไปดับสติปัญญาไว้นะสิมันหยุดคิด มันจะเกิดมาจากไหนล่ะเออ สติก็มาจากสัญญานี่ไงเออสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเออ มันก็ต้องใช้ตัวนี้เพื่อจะเป็นปัญญาเออ หยุดคิดเอาเป็นปัญญามาจากไหนล่ะ ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยคิดไปแล้วว่าหยุดคิดเออ ยังบอกว่าหยุดคิด บ้าบอคอแตก ติดกันนั่นแหละวังวนอยู่ใน สังโยชน์นั่นแหละครับ มีสายเข้า